พาไปดูความแสนรู้และความกตัญญูของเจ้าหมาตัวนี้นะคุณแม่บอกโอ้ยฝนตกจะไปรับลูกได้ไงเนาะหมาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับเองนะครับ เอาคอนี่สอดรถนะครับเอาแล้ววิ่งไปเลยครับคุณแม่บอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอาไปเองเอาไปเองเอาไปดีๆเด้อกระสันหมาไปแล้วครับดูครับโอ้ แสนรู้จริงๆนะครับดูครับ มีรถเข็นหนึ่งอันนะครับ วิ่งไปที่โรงเรียนแล้วนะครับ โอ้โหเลี้ยงหมาได้ดีจริงๆนะครับ แสนรู้กตัญญูรู้คุณมากนะครับเอาไปแล้วครับ ไปถูกไหมเนาะนั่นนะดูครับ รถเข็นสี่ล้อนะครับสองล้อหน้านี่เป็นล้อเล็กๆคอยประคองนะครับเอาวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับ โอ้น่ารักจริงครับนี่ข้ามถนนตรงทางม้าลายเลยนะครับแม่ ไม่ใช่คิกขี้นะครับ <laughs> ฝึกหมาได้ดีจริงๆนะครับ นี่เอาข้ามตรงทางม้าลายด้วยเอา โอ้น่ารักน่าชังจริงครับแสนรู้มากนะครับ ไปแล้วครับไปรับ โอ้กว่าจะถึงโรงเรียนนี่ก็ไกลเหมือนกันนะครับนี่ ฝนก็เริ่มซาแล้วนะครับเมื่อกี้ยังลงเม็ด มีคนมองเลยนะครับโอ้หมาเก่งแท้หมาผู้ใดก็ฝึกได้ดีแท้เอา ไปเรื่อยๆนะครับผ่านไปเรื่อยนะครับ ไปแล้วครับจะไปรับเจ้าของไปรับลูกเจ้าของนะครับนี่ นี่น่าจะใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะครับดูครับ คนอื่นเขามีพ่อมีแม่มารับนะครับ ส่วนเด็กคนนี้นะครับ ให้หมามารับดูครับเด็กนักเรียนเดินผ่านต้องลูบหัวมันนะครับโอ้น่ารักน่าชังมีแต่คนเอ็นดูมันนะครับดูครับ เด็กอ่านี่นะครับลูกเจ้าของมาแล้วครับไอ้หนุ่มเสื้อเขียวนี่แหละครับ มาถึงก็ขึ้นรถใช่หรือเปล่าเอาไม่ใช่นะครับโอ้โหมาขอนั่งรถ เออเด็กผู้หญิงคนนี้นั่งในเด้ออยากก็อยากเอากล้องนะครับโอ้ มามาลุ้นกันนะครับว่า ลูกเจ้าของคนไหนเอ่ยมาถึงหรือยังมาถึงหรือยังคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าเอ้า น่าจะเป็นคนนี้ครับเขารู้ว่าเจ้าของเข้ามาเข้าไปแล้วครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ คนอื่นต้องมีพ่อมีแม่มารับนะครับ บางคนอาจจะต้องนั่งวินกลับบ้านนะครับคนนี้มีหมามารับครับเด็กคนนี้นะครับสุดยอดจริงครับ ไปแล้วครับ ขากลับนี่ก็ ข้ามถนนตรงทางม้าลายเหมือนเดิมนะครับ ขากลับนี่ดีหน่อยนะครับฝนเริ่มซาแล้วตอนมานี่ฝนตกนะครับ โอ้แสนรู้จริงครับหมาตัวนี้กตัญญูแสนรู้มากครับไปแล้วครับ นี่เด็กชายคนนี้พกพกร่มนะครับไม่ต้องเดินนะครับมีหมามารับ โอ้น่าอิจฉาจริงครับไปแล้วครับ กลับไปนี่ต้องตบระวังตบรางวัลแบบใหญ่ๆเลยนะครับแสนรู้ขนาดนี้เอ้าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับแต่เด็กคนนี้กางร่มแล้วนะครับ มาเริ่มเหนื่อยแล้วโอ้ดูครับดูล้อล้อเล็กข้างหน้ามันหมุนไปหมุนมานะครับล้อไว้ประคองนะครับล้อนั้น โอ้กตัญญูแสนรู้จริงกับป๋าตัวนี้เอา อีกนานไหมนอจะถึงบ้านใกล้เหมือนกันนะครับบ้านไปโรงเรียนนี่ครับนี่ อ้าวถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้วถึงหน้าบ้านแล้วโอ้สุดยอดเลย เอาเด็ก ยังไม่ลงยังไม่ลงเอาเอาว่าแม่มาเปิดแม่เปิดประตูมารับแล้วครับโอ้แสนรู้จริงๆเอายกออกเอา มารับลูกหน่อยอ่ารับลูกแล้วครับ ลูบหัวหมาทีหนึ่งโอ้ยแสนรู้กตัญญูดีมากลูกเอาเอา เอาเอาช่วยกันเอาเข้าบ้านอ่ามันดูครับมันแสนรู้นะครับมันจอดรถไว้หน้าบ้านนะครับเดินเข้าบ้านเองโอ้โห สุดยอดเลยครับหมาตัวนี้นะครับ แสนรู้จริงครับ